Channel นะครับผมนะฮะวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาแก้แค้นคืนนะครับจากที่ part ที่แล้วนะครับที่ผมได้ ฆ่าประชาชนนะครับแต่ว่าผมโดนน้องมะนาวฆ่านะฮะซึ่งเป็นเทพทูนะฮะแล้วก็ผมไปรู้มาอย่างหนึ่งครับว่าทำไมถึงน้องเขาแบบว่าสามารถใช้มือต่อยผมได้นะครับเนื่องจากน้องเขากินยานะครับเพิ่มความสามารถในการตีหรือว่าตีแรงขึ้นนั่นเองครับแม่งใช้หมัดที แบบต่อยทีเดียวผมกระเด็นอะไรเงี้ยครับผมนะฮะเอเปกเป็นไงบ้างขอดูชุดพังหมดเลยเดี๋ยว ไอ้บ้า เดี๋ยวครับ ผมตีทีเดียวชุดพังเดี๋ยวถอดดีกว่านะครับมันเกรียนไปโอ้โถเอ้ย ไม่ได้เลยชุดไซตามะ นี้ใครตีผมนี่ของก็ให้หมดครับผม เดี๋ยวทับแฮทก่อน เชฟ เอาละเอ้าทับบ่ได้บ่ดิ เขียนผิดครับขออภัยมา โอ้โห ดาบแม่งก็200ทู เดี๋ยวผมไปหาคนอื่นกันครับ เฟี้ยวคุ้งไม่เอาฮะนี่เลยเอ้าเขาอยู่ในสปาครับฆ่าไม่ได้ นี่ก็อยู่ในช็อปเฮ้ยมีใครอยู่แบบ โลกสร้างบ้านบ้างไหมเนี่ย สุ่มนี่โอ้แมวสาวน้อยสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีเฮ้ยเอาว่าเอาสักอ้าว แม่งเหมือนรู้งานครับเฮ้ยเดี๋ยว อะไร เฮ้ยผมเห็น ใช่ไหม ใช่หรือไม่มีคนหายตัวหรือเปล่าครับ นี่ไง ใครวะเนี่ยเดี๋ยว ผมต้องรู้ให้ได้ครับเดี๋ยวจะทับอะไรวะ ทับวีแล้วก็เฟี้ยวคุง ผมว่าน่าจะเป็นเฟี้ยวคุงฮะ <laughs> อย่ามาตัวไอ อย่ามาตัวไอเดี๋ยวมีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยเห็นชื่อแวบๆเดี๋ยวนะเราใส่ปีกด้วยครับ มา จัดไปน้องเฮ้ยแม่สาวน้อยอยู่นี่ อ้าว เฮ้ย มาดิมานี่มานี่มานี่ ล่อมาครับล่อมา <laughs> มานี่มาเอาของเร็วๆเนี่ย แอปเปิลทองเลยนะมึง มานี่ มานี่ โดนผีฆ่าเลยครับ เยี่ยมไปเลยฮะ นี่ดาบทูหรือเปล่าวะ ดาบทูหรือดาบ quest ไม่รู้นะครับ แต่ไม่มาว่ะ มานี่เร็วๆ เนี่ยเธอมาเร็วๆมารีบๆมาเร็วๆ ตบแม่งตบโอ้โหทีเดียวตายสุดยอดว่าไงเซตามะ นะฮะโอ้โหฆ่าได้ง่ายมาก เดี๋ยวน้องมะนาวนี่ไว้ทีหลังครับนี่เพื่อนผมนะครับเพื่อนผมหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ตัวห่าอะไรวะเนี่ยเอาบินได้ด้วยโอ้ บินแข่งบ่มาดิ นะครับ นี่ใครไซตามะก็มาทำไมเนี่ยฮะ มีสองตัวหรือเปล่า เฮ้ย มีสองตัวครับ โอเค ได้เวลาอันสมควรแล้วน้องมะนาวอยู่ไหน น้องมะนาวเป็นไซตามะนี่เอง มาเดี๋ยวเราจะต้องไปบ้าน ไปโซนสร้างบ้านนะครับ โอเค โซนที่4เลยครับผม เดี๋ยวเราจะทีพีน้องมะนาวมา น้องมะนาว เชฟมาหา KRK ด่วนๆเด้อ มา สนใจเปล่า สักหน่อยเปล่า ทำไมเขาเงียบครับ เฮ้ย part นี้เขาเงียบว่ะ มาขึมมาขึม เดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่ที่สำหรับการ PVP นะครับ การต่อสู้โอ้โหแล้วดูเดิน นะครับชุดนี้แบบเดินเร็วมาก โอเค ข้ามน้ำข้ามทะเลได้เลยได้ไหมเนี่ย ชึบชึบชึบ ชึบ เฮ้ย อ๋อ พื้นที่นู้นไม่น่าจะมี protect ครับผม เดี๋ยวน้องมะนาวอยู่ไหน มีเฟี้ยวคุงมานี่ครับ มานี่ <laughs> มึงโดนแน่วันนี้นะครับ ปลวงพระชนนั่นเอง มานี่ ไหนอยู่ไหนวะ นู่นเปล่ามาดิ สะหน่อยสะหน่อย นี่โอ้โห เป็นไงเลยมึงแสบแสบดากเลยนะครับแสบดากเอาตีบ่ได้เดี๋ยวครับ ตี อุ้ยอุ้ยอะไร เป็นไงครับผมนะครับ part นี้นี่แบบน้องมะนาวนี่ขี้ๆไปเลยนะครับ โอ้โห นึกว่าจะเทพนะ ดูไหน ไหนใครบอกว่าเก่งวะเอาแล้วดูตีโคตรใจ อะไร ทำอะไรทำอะไรฮะ ทำอะไร จะเป็นไงมาครั้งเดียวตาย เอ้ย เป็นไงนะครับ part นี้นี่ผมบอกเลยว่าผมแก้แค้นคืนแน่นอน เป็นไง สู้เปล่าสู้อุ้ยเชี่ยตีโอ้ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวครับพี่มาผมใช้มือก็ได้มามือไฟของผมเดี๋ยวผมต่อยให้ดู นี่ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวผมใช้โลกกันได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะโอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อกไอ้ควายเดี๋ยวครับ ยังไงยังไง ต่อย เฮ้ย อ๋อผมมีค้อนติดตัวครับผม นะฮะ สุดยอดครับผมดูดิ โอ้โหมีบัฟเพียบเลย ยังไง ผมก็ตีครั้งเดียวตายเหมือนกันครับ ผมว่าน่าสงสารนะฮะบางที แล้วดู ผมตีนี่เกือบตายเลยเห็นไหม แล้วดูเขาหนีไปนะฮะ เขาขี้ขาดครับผม นี่ เอาไงตีมาดิตีมาดูบล็อกด้วยดูบล็อกด้วย พังยังไม่พังครับผมนี่ นี่เอาตีมาตีมา ตีมา ตีมาบอกให้ตีบอกให้ตีมา เฮ้ยทำไมเขาไม่ตายวะครั้งนี้ตายครับผมโอ้กากเฮ้ย ตายเธอขอร้อง นี่ครับเรามาดูน้องมะนาวตายบินตายกลางอากาศกันดีกว่า นะครับเปลี่ยนมุมมองใหม่ นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับมุมมองแบบน้องมะนาวบินตาย นะ น่าอนาถน่าสงสารมากเลยครับ น้องชายคนนี้ ผู้ที่ไม่เคยละ ความพยายามนี่ มึงบินมามึงก็ตายครับ น่ะอึดไปไหนถามจริง โอ้ย แบนแม่งเลยครับ จบเลย แม่งกวนตีนนะครับตามนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะผมก็สามารถทำให้น้องมะนาวออกจากเซิร์ฟได้นั่นเองครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับสกินเท่ไหม